ถ้าพูดถึงงูใครๆก็กลัว แต่รู้ไหมครับว่า งูไม่ได้เป็นสัตว์ที่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะครับ แต่มันคือสัตว์เลื้อยคลานที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง ทั้งลวดลายพฤติกรรม และความลับที่หลายคนยังไม่รู้ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเปิดใจทำความรู้จักกับงูให้ลึกกว่าเดิมครับ บอกเลยว่างูไม่ใช่แค่สัตว์ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือไอคอนของความเท่ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาครับ สวัสดีนะครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานเสาวภานะครับ ถ้าพูดถึงสถานเสาวภาเนี่ย หลายคนอาจนึกถึงสถานที่ที่ผลิตเซรุ่มงูสุดเจ๋ง แต่บอกเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรมากกว่านั้น สายเที่ยวสายวิทย์หรือใครที่ชอบอะไรแปลกๆเนี่ยต้องมาที่นี่เลยนะครับ เพราะนอกจากจะได้เรียนรู้เรื่องของงูแบบอินไซต์กันแล้วเนี่ย ยังได้เห็นงูตัวจริงๆแบบเป็นๆแบบใกล้ชิด แถมยังมีกิจกรรมอื่นๆให้ทำอีกมากมายเลยนะครับ สวนงูสถานเสาวภาเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สร้างขึ้นเพื่อวิจัยศึกษาและพัฒนาสัตว์จำพวกงูเหล่านี้นะครับ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสัตว์ชนิดนี้ สวนงูสถานเสาวภาเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนพระรามสี่นะครับ ซึ่งอยู่ในทำเลที่ใกล้ตัวเมืองเดินทางสะดวกเลย เหมาะแก่การเรียนรู้สำหรับเด็กและบุคคลทั่วไปนะครับ พื้นที่ของสวนงูจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ก็คือส่วนนอกอาคารและก็ส่วนในอาคารนะครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนนอกอาคารกันก่อนเลยดีกว่า ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการจัดแสดงงูที่มีขนาดใหญ่ อย่างเช่นงูหลาม งูเหลือม แล้วก็มีไฮไลท์สำคัญก็คือ แสดงสาธิตการจับงูอีกด้วย ในส่วนของการแสดงภายในอาคารนะครับ อาคารนี้ชื่อว่า ตึกสี่มะเสง ภายในมีการจัดแสดงงูสายพันธุ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ยังมีการจัดแสดงโชว์รีดพิษงูอีกด้วย เดินขึ้นมาชั้นสองนะครับ ก็จะเป็นส่วนของการจัดแสดงกระดูกของงู ซากงู อีกทั้งยังมีการให้ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ของงูอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องงูงู ในวันหยุดนี้ถ้า ใครยังไม่มีโปรแกรมไปที่ไหนแล้วก็สวนงูสถานเสาวภาก็เป็นหนึ่ง ในอีกตัวเลือกนะครับ นอกจาก ยังจะได้สนุกแล้วก็ยังได้ความรู้ต่างๆกลับไปอีกด้วยครับ ยังไงก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ